ค่ะ
ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะสำหรับสถานการณ์ทางการเมืองในกรุงเทพมหานครนั้นทำให้หลายมหาวิทยาลัยประกาศงดการเรียนนะคะเพราะเป็นห่วงผลกระทบจากการชุมนุมนักข่าวพลเมืองวันนี้เราไปฟังความคิดเห็นของนักศึกษาและคณาจารย์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งมหาวิทยาลัยของพวกเขาก็ต้องงดการเรียนการสอนจากเหตุชุมนุมในกรุงเทพมหานครไปด้วยติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองค่ะ
เสรีเพื่อประชาธิปไตยขอแสดงจุดยืนต่อคำประกาศดังกล่าวว่าเราไม่เห็นด้วย
การชุมนุมทางการเมืองที่กรุงเทพมหานคร
ที่จะต้องงดการเรียนการสอน
ซึ่งก่อนหน้านี้เกิดการปะทะกันจนสถาบันการศึกษาหลายแห่งประกาศงดการเรียนการสอน ขณะที่ภาคใต้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ออกประกาศให้ทุกวิทยาเขตคือสุราษฎร์ธานี ภูเก็ต ตรัง หาดใหญ่ และปัตตานี งดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม โดยให้เหตุผลว่าเปิดโอกาสให้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนสถานการณ์ และจะมีการเลื่อนการสอบกลางภาคและปลายภาคออกไปด้วย ส่งผลให้นักวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีจำนวนหนึ่งออกแถลงการณ์แสดงความคิดเห็นว่าควรมีการเรียนการสอนตามปกติ และมหาวิทยาลัยควรเป็นพื้นที่กลางให้ทุกฝ่ายแสดงความคิดเห็นได้
ตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ก็เป็นตัวชี้วัดอยู่ว่าเราสามารถที่จะประคบประคับประคองเรื่องการเรียนไว้นะฮะเพราะเราถือว่าการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะช่วยให้เกิดสันติภาพในภาคใต้ได้นะฮะผมคิดว่ามหาวิทยาลัยก็ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องที่ไม่ได้รับผลกระทบอย่างเช่นที่กรุงเทพนะฮะก็ควรจะดำเนินการเรียนการสอนเป็นปกตินะฮะเพราะว่าทางใต้ที่เราอยู่ก็ลำบากอยู่แล้วนะครับปัจจุบันที่ มีเหตุการณ์อะไรต่างๆเราก็รู้สึกว่าถ้าเราต้องหยุดการเรียนการสอนบ่อยขนาดนี้อีกนะฮะมันจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพของนักศึกษาต่อไปส่วนก็
ด้านกลุ่มนักศึกษา มอ.ปัตตานี เสรีประชาธิปไตย ก็ออกแถลงการณ์แสดงจุดยืนในกรณีนี้เช่นกันว่า มหาวิทยาลัยควรให้โอกาสนักศึกษาเลือกเคลื่อนไหวผ่านกิจกรรมโดยไม่ส่งผลกระทบต่อการเรียน
ผลกระทบมีแน่นอน มหาลัยประกาศ แถลงการมาตามท้ายมาด้วยว่าจะต้องเลื่อนการสอบทีนี้ ผลกระทบคืออะไรอาจารย์ก็ต้องเพิ่มภาระขึ้นไปเด็กนักศึกษาก็ สอบ midterm ก็จะไปชนกับสอบ final ใกล้ๆกัน เราก็จะมีความลำบากขึ้นในการเตรียมตัวสอบอ่านหนังสืออะไรเนี้ย
ไม่ค่อยเห็นด้วยกับที่มหาลัยประกาศปิดอย่างนี้ เพราะว่ามันกระทันหันมาก แล้วก็ไม่ได้แจ้งกับนักศึกษาไว้ แล้วก็ทางผมสองคนนี้ก็ได้จองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วว่าจะต้องกลับบ้านไปหาญาติแล้วก็กลับบ้านของเขา ซึ่งทำให้ มหาลัยต้องเลื่อนสอบ พอเลื่อนสอบมันก็จะมีผลกระทบต่อ
ความขัดแย้งทางการเมืองในกรุงเทพมหานครจะยังไม่คลี่คลายได้โดยง่าย แต่การศึกษาต้องดำเนินต่อไป และสถาบันการศึกษาควรที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยของการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลาย เพราะนั่นคือรากฐานสำคัญในการหาทางออกเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง นักข่าวพลเมือง จังหวัดปัตตานี รายงาน